กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะ ทุกท่านก็ได้มีพี่ เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะ มาให้แอดในเมื่อได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โหคิดว่าไทยจะกลัวหรือถ้าแน่จริงก็มาครับพ่อใหญ่พูดได้ใจมากเลยนะคะ ซึ่งว่าพ่อใหญ่คนไทยคนนี้นะคะ พูดได้ใจมากเลยนะคะ ทุกท่านถ้าแน่จริงก็มาดิครับไม่ทำแบบนี้คิดว่าไทยจะกลัวหรือ ซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันนะคะ ทุกท่านหลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
ปี สองพันสิบสาม เนี่ยคนกัมพูชาเริ่มรู้ ว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้น
อืม
ชาตินิยมกินไม่ได้
อ่าใช่
ตัวเองประชาชนเนี่ยจนเอาจนเอา
ครับ
แล้วก็ชนชั้นสูงอย่างฮุนเซนแล้วก็พรรคพวกทั้งหลายในพรรคประชาชนกัมพูชา เดิมทีเดียวถ้าชื่อเต็มๆนะครับเขาเรียกว่าพรรคประชาชนปฏิวัติกัมพูเชีย
อืม ครับ
นะครับตัดคำว่าปฏิวัติออก เมื่อมีเลือกตั้งปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
ที่สหประชาชาติจัดให้แต่จริงๆคนที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้เขมรสี่ฝ่ายลงนามก็คือไทย
อืม อ่า
ถ้าจะโยงก็คือที่เราเรียกว่าบ้านพิษณุโลก
อ๋อครับ
นั่นแหละ ในยุคพลเอกชาติชายแปลสนามรบเป็นสนามการค้า
ครับ อืม
เราก็เลยโยงไปถึงนั่นแหละผมก็ทำข่าวในยุคนั้นเนี่ยก็ก็เห็นทุกความเคลื่อนไหวนะฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยเห็นมาทุกเหตุการณ์ แล้วเขาเองเนี่ยก็เป็นรอง
อืม
ในในปีพันปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดที่ไปลงนามที่ปารีสเขาเป็นนายกแล้วฮุนเซนเป็นนายกเมื่อปีพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
ครับ อ่า อืม
นานไหม
ครับ
ก็จนกว่ามาให้ลูกเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งนี้สามสิบแปดปี
อืมตั้งแต่ครั้งนู้น
นะฮะ หนึ่งเก้าแปดห้าไม่เคยว่างเว้นจากการเป็นนายกเลย
อ่า ครับ
แม้กระทั่งเลือกตั้งปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเนี่ยแพ้พรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์
อืม
แต่ รัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เนี่ย
ครับ
คุณจะตั้งรัฐบาลได้คุณต้องมีเสียงสองในสาม
สองในสาม
ใช่
ครับ
ตอนนั้นเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งก็คือแปดสิบไม่มีพรรคไหนได้
อืม ครับ
ก็เลยร่วมจัดตั้งรัฐบาลผสมระหว่างพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์พระโอรสของเจ้านโรดมสีหนุซึ่งเป็นกษัตริย์อีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ อ่า
นะครับส่วนฮุนเซนพรรคประชาชนคณะปะปะเจียจุนกัมพูเชียเนี่ยนะในภาษาเขมร
อืม ครับ
เอ่อได้อันดับสองแต่เขารู้ว่ายังไงคุณก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
นี่คือความสามารถในการต่อรอง
ครับ
ฉันเกิดมาเป็นนายก
อืม
นะฮะก็เลยมีนายกสองคน
อ่า
จำได้ไหมล่ะมีนายกสองคนเป็นประวัติศาสตร์โลกด้วยนะ
ครับ
เดินไปไหนเนี่ยไปด้วยกันนะแต่ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสมเด็จนโรดมรณฤทธิ์นายกรัฐมนตรีติโมย
อื ม อืม อ่าอ่า
นายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
อ่า
ฮุนเซนก็สมเด็จ ฮุนแซน
ครับ
นายกรัฐมนตรีติปรี
อืม
คนที่สอง
คนที่สอง
นับเลขเขมรเป็นไหมครับ
การที่เป็นหนึ่งที่หนึ่งที่สองที่เขารับลำดับกันยังไงครับเขายอมกันเหรอครับสมมติคุณเจนเป็นที่สองและอีกท่านหนึ่งเป็นที่หนึ่งคุณเจนเขายอมเหรอครับที่จะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยฉันยังเป็นนายกอยู่
ก็ยังเป็นนายกอยู่อ่าอ่า
ใช่ <laughs> แล้วก็จะเซ็นอะไรฉันก็เซ็นด้วยถ้าเออถ้าฉันไม่เซ็นก็ไม่เป็นกฎหมายเออก็ไม่มีอะไรนะ
อ่าต้องเซ็นคู่ อ่า ครับ
นั่นแหละคือความสามารถในการต่อรองของเขาแต่ว่า
อืม
ฮุนเซนเนี่ยเขาเรียนรู้นะครับก็คือในในห้วงเวลาที่เขาขึ้นเป็นนายกเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาเป็นรองนายกและก็รัฐมนตรีต่างประเทศที่อายุน้อยที่สุดในโลก
ครับ
ในห้วงเวลานั้นก็คือตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อืม ครับ
นะครับทอดเวลามาเนี่ย ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยฮุนเซนกำลังจะแต่งงานใหม่
อืม
ว่าเชื่อว่าเมียคงตายแล้ว
อืมหาไม่เจอหลังจากที่ไปเวียดนามใช่ไหมอ่า
ไม่เจอ ไม่เจอ จนกระทั่งบุญราณีเนี่ยอุ้มลูกน้อยเข้ามาในงานแต่ง
อ๋อโอ้โห ช็อกเลยนะ
<laughs> ช็อกเลย
ครับ
งานก็ล้มเลยแล้วก็ตัวเขาสั่นไหวเลยนะ
อ่า ครับ
แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีลูกชาย
อืม
ในวันที่บุญราณีอุ้มลูกชายไปนั้นสองขวบแล้ว
อืมคุณมาแนทนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
คุณมานัทเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวนะครับที่เกิดในแดนเขมรแดงในป่า
อืมอืม
ถ้าไม่นับกำสดที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ส่วนน้องของคุณมานัทอีกสี่คนตามมาเนี่ยเกิดที่พนมเปญทุกคน
ครับ อืมครับ
นะครับแต่ว่าเขาพอเขาเจอเมียเขาเขาก็ล้มงานแต่งแล้วเขาถึงรักลูกชายคนนี้มาก
อืม
ไม่ไม่น่าเชื่อว่าลูกยังลูกและเมียยังรอดชีวิต
อืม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 
นั่นแหละ เขาถึงปั้นลูกชายคนนี้ของเขามานะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกคนนี้
ครับ ครับ
แล้วลูกคนถัดมาเป็นลูกสาวนะอันนี้เกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
หลังจากนั้นห่างกันปีเดียวนะเลี้ยงมาเลยนะฮะ productive มากนะฮะจริงๆจริงๆมีลูกลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่งแต่ฮุนเซนตัดออกจากกองมรดกแล้วเพราะว่าเป็นเป็น
อืมอืม ครับ อืม
L แอล พี จี แล้ว
อ๋อครับครับ
เขามันมันขัดแย้งกับวัฒนธรรมแบบเขมรนะฮะมันส่งผลต่อฐานเสียง
อืม ครับ อืม
นะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแต่จริงๆก็ยังเลี้ยงกันอยู่นะครับ
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
แต่ว่าในทางข่าวเนี่ยคือประกาศตัดพ่อลูกแหละนะ
อืม
ซึ่งก็เป็นหลานในในในฝ่ายภรรยาเขานั่นแหละนะครับก็นั่นแหละพอฮุนเซนเนี่ยเข้ามาอย่างนี้นะครับการต่อรองของเขาเนี่ยเราจะเห็นเลย
ครับ
นะฮะแล้วคำทำไมเขามีคำว่าสมเด็จนำหน้า
อาใช่ๆทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็นเชื้อเจ้าเชื้อราชวงศ์มาก่อนอา
นะ ใช่ ใช่ก็เนื่องจากการเป็นนายกคู่กัน กับสมเด็จนโรดมรณฤทธิ์
อ๋อ ครับ
พระโอรสของกษัตริย์
ครับ
ก็คือสมเด็จนโรดมสีหนุ นะครับ ก็ปรากฏว่าสองคนนี้พอทำงานก็เริ่มเข้าขากันเออการเป็นนายกคู่ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร
อืม อา
แต่ฮุนเซนซ่อนมีดอยู่ข้างหลังตลอดเวลา
อืม
<laughs> ทำไมถึงซ่อนมีดก็คือว่า ฝ่ายที่หัวก้าวหน้าของพรรคฟุนซินเพกเนี่ย
ครับ
ซึ่งต่อมาก็คือสมรังสีหรือสมรังสีก็สุดแล้วแต่ที่เรารู้จักเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
สมรังสีเนี่ยอยู่กับเจ้ารณฤทธิ์พรรคฟุนซินเพก
อืม ครับ
แล้วก็ เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินการธนาคาร
อืม
พอตั้งระบอบใหม่ปฏิรูปทางเศรษฐกิจใหม่เนี่ยเขาก็เลยต้องจัดระเบียบทางการคลัง
อืม
ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
ครับ
ก็หมายความว่าสิ่งที่ฮุนเซนได้มาตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จนถึงหนึ่งเก้าเก้าสาม
อืม
กำลังจะถูกทำลาย
อ๋อ
โดยสมรังสี
ครับ
สมรังสีจัดระเบียบการคลังหมดเลยเพราะว่าในอดีตในสมัยฮุนเซนเนี่ยก็คือว่าจังหวัดส่งเงินเข้าคลังกลางแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ อืม
ของรายได้
ครับ
แต่สมรังสีมาเนี่ยบอกว่าไม่ได้ต้องส่งเจ็ดสิบเหลือไว้แค่สามสิบนี่แหละมันเป็นแผนร้ายก็เพราะว่าฮุนเซนบอกว่าเนี่ยกำลังจะ
อืม อืม
ดัดแข้งตัดแข้งตัดขาของฉัน
อืม อืม
นะครับพรรค
ซึ่งสมรังสีทำอย่างนั้นเจตนาจะทำอย่างนั้นจริง
ใช่เพราะว่าเมื่อมันเป็นระบบทันสมัยแล้วมันก็ต้องทำอย่างนี้กำจัดคอร์รัปชัน
ๆครับ อืม อืม
ของหนึ่งมีภาษีทุกอย่างเนี่ย สำรังสีจับหมดเลย
อืมเหมือนทำอะไรให้มันโปร่งใสขึ้นแหละแต่แต่ฮุนเซนไปคิดว่าเป็นการตัดแข้งตัดขา
นะครับ ใช่ แต่มันก็เป็นจริง
แต่ก็อย่างนั้นจริงๆอาอ่าอ่า
เออเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของแต่แต่พอทำงานเข้าขากันสมเด็จนโรดมสีหนุซึ่งเป็นกษัตริย์ก็เลยมองว่าเออ เพื่อให้สองคนเนี้ย ทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปอย่างยาวนาน
ครับ
ก็เลยรับฮุนเซนเป็นบุตรบุญธรรม
อื
นี่คือที่มาของคำว่าสมเด็จฮุนเซน
ม อ๋อการเป็นเป็นลูกบุญธรรมคือได้คือได้แบบสมญา
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยมีคำนำหน้าว่าสมเด็จตั้งแต่ปี
สมเด็จมาอ่าอ่า ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
อืมครับ
นะครับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นั้นเนี่ยได้กำจัดสำรังสีออกไปแล้ว
อืม
โดยสาบานว่าเราจะเป็นนายกคู่กันจนกัมพูชาเจริญรุ่งเรือง
อืมครับ
แต่ ไม่มีสัจจะในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อ่าอ่าครับ
ต่างคนเพราะว่าเก้าแปดมันต้องเลือกตั้ง
อืม
ต่างคนก็ต่างอยากชนะ
ครับ
ก็คือฉันได้ผลประโยชน์นี้มาก็คือต่างคนต่างทำหาผลประโยชน์แล้วก็เงินที่ได้มาเนี่ยมันแปลงร่างเป็นอาวุธ
อืม อื ม
นี่แหละที่เกิดการแย่งอำนาจกันครั้งใหญ่กรุงพนมเปญนี่ยิงกันแบบสงครามกลางเมืองตุ้ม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 เลยนะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็มันมันก็ผลักกันมาจนถึงเขตแดนบ้านเรา
อ่า
ตรงนั้นเนี่ยถ้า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 จำได้ตรงตรงช่องช่องตรงนั้นเขาเรียกว่าช่องจอม
ครับ ช่องจอม
ช่องจอมอยู่ในอำเภอกาบเชิง
ครับ
ของสุรินทร์ นั่นแหละยิงกันตรงนั้นเนี่ยอพยพมาบ้านเราเต็มเลยนะฮะยิงปืนใหญ่ตุ้ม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 ผมก็ไปนั่งอยู่ชายแดนตรงนั้นแหละ
อืม อืม ครับ
นะฮะ ชีวิตก็เสี่ยงพอสมควร นั่งอยู่กับทหารไทยที่บังเกอร์อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็กลับเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะส่งข่าว
อ่า
ในวันที่เข้าไปในเมือง กระสุนปืนใหญ่ลงบังเกอร์นั้น
โอ้ยโอ้ยเฉียดฉิวมากเลยครับอาจารย์
ทหารไทยไปหมดเลยตรงนั้นแล้วเห็นไหม
อ่า ครับ
คือมันแคล้วคลาดคือไม่ต้องเร่งรีบอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงชีวิตคนเนี่ยฮุนฮุนเซนก็เลยต้องทำทุกวันนี้นะครับ
อืม
คือเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ผ่านการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมา
ครับ
นะครับจากที่เป็นคนที่ถูกเชิดจริงๆเวียดนามเชิดเขาขึ้นมาเป็นนายก
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเขายังหนุ่มน้อยอ่า
ครับ อืม
เนี่ยไม่
ยังหัวอ่อนอยู่ตอนนั้น
อ่าไมไมฟุกเนี่ยต้องต้องเป็นคนเวียดนามก็คือชื่อชื่อไมฟุกแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลกันแบบเวียดนามแต่ทีนี้
ครับ อ่า ครับ
พอนานวันเข้าฮุนเซนก็สะสมความแข็งแกร่งของตัวเอง
อืมอืม
แล้วก็จากสิ่งที่ประกาศว่าจะเป็นนายกร่วมกันมันไม่มีจริง
อ่า
ก่อนจะเลือกตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็เล่นกันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่คือสาเหตุว่ากัมพูชาไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกอาเซียน
อืม อ๋อ
ที่กัวลาลัมเปอร์
ครับ
แต่ในห้วงนั้นก็มีลาวกับพม่าได้เข้าไป
อืม
นายกมาเลก็คือท่านดรมหาเธียร มูฮัมหมัด
ครับ
ผมก็ไปทำข่าวผมก็ถามนะว่าทำไมกัมพูชาไม่ได้เข้า
อืม
มหาเธียรบอกว่าไม่ครบเงื่อนไขไม่เป็นประชาธิปไตย
อ่า
ก็เลยถามต่อเอ้า องซานซูจียังถูกกักอยู่ในบ้านเลยนะแล้วทำไมได้เข้าล่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
เป็นเงื่อนไขพิเศษนี่คำตอบ
อืม
มันมันนะครับการเมืองในอาเซียนนี่มัน
ครับ ครับ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะกัมพูชาหรอกแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งถ้าถ้าเราดูจากการไล่เลียงนะครับสิ่งที่ฮุนเซนเอามาใช้ในปี สองพันสิบสาม ที่ฟ้องศาลโลกให้ตีความ
อืมครับ
ถึงสุดท้ายศาลโลกก็ไม่ยอมตีความให้
อ๋อ
นะครับตัดสินออกมาก็คือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า status quo ก็หมายความว่าสถานะเดิมเป็นยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
แล้วก็ถ้าจำได้นะก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอม
ครับ
ก็เลยให้ทหารอินโดนีเซียมาเฝ้า
อืม
ไม่ให้ยิงกัน
อ๋อเหมือนต้องเอามือที่สามมามามาคุมเชิงไว้
แต่จำได้ มามากันไว้ตรงกลางนั่นแหละนั่นแหละก็จะเนี่ยภูมะเขืออยู่ตรงไหนเนี่ยที่ยิงกันน่ะเนินนั้นเนินนี่นะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ
อ่าครับ อืม ครับ อืม
แต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันเป็นปีที่ฮุนเซนไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
นะครับเพราะว่าสอง สองพัน สองพันแปดเนี่ยถล่มทลายเลยนะครับเลือกตั้งเก้าสิบคะแนนเสียงในในสภา
อืม ครับ
ได้มาแล้วก็ตั้งรัฐบาลเดียวเป็นนายกแต่เพียงผู้เดียว
อืม อืม
แต่สองพันสิบสามไม่ได้
อื
นะครับแต่ย้อนไปก่อนนั้นคือสองพันสาม
ม ครับ
เผาสถานทูตไทย
อาใช่ๆตอนนั้นผมยังเด็กมากได้เห็นข่าว
จำได้ใช่ไหม อ่า เผาสถานทูตไทยก็ด้วยเหตุที่ว่าไปสร้างข่าว
ครับ
บอกว่านางเอกละครไทยที่ดังมากในยุคนั้นนะเป็น
อาครับ ครับ
ดาวพระศุกร์หรืออะไรนี่แหละหรือ
อืมครับ
<laughs> นะฮะดาวพระศุกร์ไปบอกว่านครวัด เป็นของสยาม
อืม
แต่แต่ดาวพระศุกร์ไม่ได้พูด
อาใช่
เอาไปขยายนั่นแหละคือสาเหตุเผาสถานทูตไทยปีสองพันสามเดือนมกรานะครับ
ครับ อืม
เราก็ต้องอพยพคนไทยออกมาทั้งหมดนั่นเป็นครั้งแรกที่ฮุนเซนใช้
อืม อ๋อโอ้ใช้ครั้งแรกแล้วใช้แรงมาก
ชาตินิยม แรงมาก
ครับ
แล้วก็ถึงที่สุดก็ยอมรับผิดนะ
อืม
ก็ต้องชดใช้ให้ไทยหกล้านดอลลาร์
ครับ อืม
ลองไปค้นดูนะว่าจ่ายครบไหม
อา สงสัยจะไม่ครบ <chuckles>
นะหกล้านดอลลาร์เพราะว่า มีมีรัฐบาลเพื่อนกันเนี่ยในอีกฝั่งหนึ่ง
อืมครับ
มันมันก็มีอะไรซ่อนเงื่อนอยู่ในนั้นอยู่เยอะนะครับ
ครับ อืม
สองพันสาม ก็ถล่มทลายนะครับ สองพันแปดก็ก็ได้มาก็คือแต่ว่าในสำรังสีที่ถูกเขี่ยออกเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มโตขึ้น เลือกตั้งครั้งแรกของสำรังสีปีสองปีพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อืม ครับ
ได้มาสิบห้าที่นั่ง
อืม
นะครับสองพันหนึ่งเก้าเก้าแปด
ครับ
นะสองพันสามสำรังสีได้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นยี่สิบกว่า
อืม
นะฮะ สองพันแปดเนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนปีสองพันสิบสามเนี่ยเอาเอาอย่างนี้
ครับ
คะแนนโหวตที่เคยห่างกันเนี่ยสามล้าน
อืม
มันเหลือสามแสน
โอ้โฮบีบขึ้นมาเยอะมาก
ใช่
ครับ
มันเหลือสามแสนและมันบีบยิ่งกว่านั้นคือการเลือกตั้งในกัมพูชาเนี่ยนะครับมันมันมีเลือกตั้งกันอยู่สามอย่าง
อืม
แต่เลือกตั้งโดยตรงมีสองอย่าง
ครับ
นะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาตินะครับ ทุกวันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่นั่ง
อืม
ฮุนเซนแบ่งให้ฟุนซินเปกไปห้า ห้าที่นั่งเพื่อให้ดูสง่างาม
อืม ครับ
<laughs> จริงๆไม่แบ่งก็ได้นะครับ
อืม
นั่นคือเลือกตั้งโดยตรงอันหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้าเลือกตั้งใหญ่เนี่ยหนึ่งปีนะมันจะเหลื่อมกัน
อืม
คือถ้าถ้าเราเอาเอาสามกับแปดเป็นตัวตั้งเนี่ย
ครับ
เลือกตั้งท้องถิ่นคือสองกับเจ็ด
อืม
นะฮะสองกับเจ็ดลงท้ายด้วยสองกับเจ็ด
ครับ
อันตัวเนี้ยมันคือการหยั่งเชิงว่าฐานใครเริ่มแน่นขึ้น
อืม
ปีสองพันสิบสามนะครับฮุนเซนไม่ได้ชนะแบบถล่มทลายเหมือนเดิมเพราะคนกัมพูชาเริ่มรู้
ครับ
ว่าเออใช้อย่างเดิมแล้วเป็นนายกมาฉันก็ยังจนเหมือนเดิม
อืม อืม
แรงงานในภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเนี่ยคือเสื้อผ้าสำเร็จรูปและอุปกรณ์กีฬา
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งจ้างงานอยู่ประมาณ แปดแสน คน
อืม
และ แปดแสน คนเนี่ยต้องเลี้ยงญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ
อ๋อ
เขาเขามีสูตรอยู่นะก็คือหนึ่งต่อสี่
ครับ
หมายความว่านอกจากจะเลี้ยงตัวเองแล้วก็ยังเลี้ยงในครอบครัวที่อยู่กันอย่างอีกสี่
อืมอีกสี่คนอืม
ก็ลองคูณดูสิ
ครับ
มันกี่ล้านคน
อืม
นะครับ แล้วทีนี้ฮุนเซนเนี่ยกดค่าแรง ไม่ยอมให้ขึ้น
อ๋อ ครับ
แล้วถ้าเป็นเราเราจะเลือกนายกคนนี้ไหม
อืมอืม
ถ้าถ้าเอาแบบสามัญสำนึกของคนใช่ไหมฮะเพราะนั้นแต่ทำไมฮุนเซนต้องกด
ครับ
เพราะต้องการดึงเงินทุนต่างประเทศเข้าไป
อืม
และนี่แหละการถล่มทลายของทุนต่างประเทศเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
อืม
เพราะเมื่อทุกคนเข้าไปแล้วในภาคการเกษตรปลูกยางพาราปลูกสับปะรดปลูกอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะส่งออกเนี่ยมันต้องใช้ที่ดินแปลงใหญ่
ครับ อืม
ไปไล่ที่ชาวบ้าน
อ๋อ
ในยุคที่ฮุนเซนอยู่เนี่ยไล่เรียงมาเขาไล่คนออกจากบ้านของตัวเองเนี่ย
ครับ
ห้าแสนกว่าครอบครัว
อืม
แล้วคนจะเลือกเขาไหมล่ะ
ครับ อืม
<laughs> นี่คือสาเหตุว่าทำไมสำรังสีโตขึ้น
อาอ่าอ่าอ่า
นะครับ
โตขึ้นเพราะว่าการกระทำของคุณเซนที่ไม่ดี
ใช่ ใช่
อ่า
โตขึ้น
ครับ
แล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่นนะฮะปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเดือนมิถุนา
อืม
จากคะแนนที่เหลื่อมกันเนี่ยคือคือท้องถิ่นในยุคก่อนหน้าเลือกตั้งสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะครับมันอยู่ภายใต้ฮุนเซนหมดเลย
ครับ อืม
อ่ามันมันจะมีสองระดับอันหนึ่งก็คือเป็นถ้าถ้าพูดก็คือนายกเทศมนตรีฮะถ้าเทียบกับบ้านเรานะ
ครับ อืม
นายกเทศมนตรีแล้วก็จะมีสภาสภาตำบลอ่าก็มีอยู่หนึ่งหมื่นรวมแล้วก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน
อืม
นะครับเป็นของฮุนเซนหมดเลย
ครับ
นะครับแจกให้คนอื่นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นนะฮะแต่เลือกตั้งสองพันสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
ฮุนเซนได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
สำรังสีได้ สี่สิบแปด
โอ้โหเฉียดครับเส้นขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เห็นไหม มันจะชี้วัดก็คือว่า ถ้าปล่อยให้เลือกตั้งสองพันสิบแปดฮุนเซนแพ้
อืม อืม
นี่คือสาเหตุว่าแต่ฮุนเซนมา บึ้มบึ้มที่ชายแดนไทยไม่ได้
อืม
เพราะเราเป็นรัฐบาลทหาร
ทหาร
ปึกมาก
ครับ
ฮุนเซนทำอะไรก็เลยให้ลูกสาวซึ่งคุมสื่อทั้งหมดของประเทศ
อืม
ถ่ายทอดสดการเคลื่อนกีฬาทัพไปชายแดนลาว
อ๋อเลี้ยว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 ไปหาเรื่องกับเราแทนอะไรอย่างงี้อ่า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 
อ่าเลี้ยวเพราะ ไปหาเรื่องกับลาวแทนเพื่อสร้างชาตินิยม
ครับ
แต่ ตอนนั้นนายกลาวชื่อทองลุนศรีสุริตที่วันนี้คือประธานประเทศนะครับ
ครับ อืม
เขารู้เกมทัน
อืม
แทนที่คือฮุนเซนได้ถ่ายทอดแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ตั้งฮุนมาแนตนี่แหละเป็นแม่ทัพใหญ่เพื่อที่จะบอกก็คือไปบอกว่าลาวเนี่ยลุกล้ำแผ่นดินกัมพูชา
อืมอืม อืม
ถ่ายทอดสดเพื่อสร้างชาตินิยมให้คนกัมพูชาได้เห็นช่องบายนนี่แหละบายนนี่เป็นทีวี
ครับ อืม
ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เอาอย่างนี้วิทยุแห่งชาติทีวีแห่งชาติของกัมพูชาเนี่ยต้องลิงก์สัญญาณของบายน
อ๋อ ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก
ครับ
คือปกติเราต้องถ้าเป็นแห่งชาติเนี่ยคนอื่นต้องลิงก์ใช่ไหม
ครับ อา ๆ ๆ ๆ
อันนี้แห่งชาติเนี่ยลิงก์บายน
อ๋อ บายนนี่คือเอกชนหรือว่าของรัฐบาล
ของฮุนมานา
อ๋อ
ลูกสาวของฮุนเซน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็คุมสื่อทั้งหมดทุกวันนี้ก็คือบายนปรากฏว่าทองลุนศรีสุฤทธิ์ซึ่งเป็นนายกตอนนั้นเนี่ยรู้ทัน
อืม
เออเปิดศึกกับไทยไม่ได้ <laughs> มาเล่นเราแล้วเว้ย
ครับ อื ม ๆ ๆ
ฮอตไลน์มันมีประโยชน์ตอนนี้แหละ
อา
ฮอตไลน์ของผู้นำอาเซียน
ครับ
สมเด็จฮุนเซนทำอีหยัง <laughs> จะเฮ็ดอีหยัง
อืม <chuckles> อา ๆ ๆๆ
เชิญเลย
ครับ
เชิญไปเวียงจันทน์นะบัดดลื
อ ม
ฮุนเซนไปเนี่ยเป็นใบ้เลยนะ
อืม
เขาตามเกมทัน
อา
ไปแถลงข่าวคือไปถึงปุ๊บทำพิธีต้อนรับเสร็จปั๊บ
ครับ
นั่งเจรจาเป็นครั้งแรกที่เราถ่ายทอดสด
อืม
เราจะไม่เคยเห็นถ่ายทอดสดแบบนี้
ครับ
ถ่ายทอดสดให้โลกรู้เลยอะลิงก์สัญญาณไปทั่วโลกบอกว่าเนี่ยเราเราไม่ได้เราก็มีสัญญาคุยกันได้ยกกองทัพมาทำไมอะไร
อื ม อืม อืม อา ๆ ๆ ครับ
ก็ฮุนเซนก็แป๊กเกมนี้แป๊ก
อืม
เหลือทางเดียวที่จะต้องทำ
ครับ
ก็คือยุบพรรคสำรังสี
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคที่เราเรียกว่าพรรคกู้ชาติ
อา ครับ
นะครับแต่ในภาษาเขมรเนี่ยถ้าเราเห็นในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า National Rescue Party
อืม ครับ
เห็นในรถปอเต็กตึงไหมล่ะเขาเขียนว่าไงก็
อืม
Rescue เนี่ย
Rescue
<laughs> มันอยู่ในภาวะที่ต้องต้องกอบกู้ฉุกเฉินแล้วอะไรพวกนี้นะฮะแต่ในภาษาเขมรเขาเรียกว่าคณะปะสงเคราะห์เจียด
อา ครับ ครับ อืม อืม
สงเคราะห์ชาตินี่แหละนะฮะยุบหาเรื่องเขา
ครับ อา
หาเรื่องเขาเอาคดีเก่าซึ่งอภัยโทษไปแล้วเอามารื้อฟื้นใหม่
ครับ อืม
หาเรื่องก็คือยุบทิ้งเลย
อืม
แล้วก็เล่นงานฝ่ายค้านมาตั้งแต่วันนั้น
อืม
นะครับจนเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยก็ไม่มีฝ่ายค้านนะครับ
อา
มีพรรคเล็กพรรคน้อยที่ตั้งขึ้นมาพอให้ดูดี
อืม
ว่ามีคู่แข่ง
ให้เป็นพิธีไป
อ่าแล้วก็เจียดห้าที่นั่งให้พรรคฟุนซินเป็ก
อืม อืม
ซึ่งพรรคนี้อ่อนแอลงเพราะเจ้านโรดมรณฤทธิ์
อา
นะครับเพราะว่าทำตัวก็คืออ่อนแอแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมาก
ครับ อืม
แล้วก็นี่คือสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้สมเด็จนโรดมสีหนุสละราชบัลลังก์
อืม
เมื่อปีสองพันสี่
ครับ
เพราะเห็นโอรสองค์โตซึ่งเป็นนายกแล้วก็ถูกฮุนเซนชนะมาตลอดแล้วก็ฮุนเซนหลอกใช้มาโดยตลอดก็ยอม
อืม อืมอืม
แล้วก็ร้ายกาจไปกว่านั้นก็คือว่าพระองค์ไปปิ๊งกับนางอัปสราที่สวยที่สุด
อืม
ก็ถ้าจำได้ก็คือ ที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุนะครับในในในการเลือกตั้งปี
ครับ
สองพันสิบแปด
อืม
ก็เสียชีวิต
ครับ
เจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็เสียไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว
อืม ครับ
ก็เลยเหลือพระโอ
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอที่แอดได้นำมาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟัง ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โหซึ่งว่าไทยไม่สะเทือนเลยนะคะทุกท่านที่เขมรทำแบบนี้ แต่ไทยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกท่านไม่จุกอกจุกใจอะไรเลยนะคะ ต่างจากที่เขมรนะคะจะทำยังไงต่อไป ในเมื่อเรียกแรงงานของตนเองกลับประเทศทั้งหมด ถึงว่าแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยก็เยอะมากเลยนะคะ ทุกท่านว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งว่าท่านผู้ใหญ่คนนี้พูดเอาไว้นั่นเองนะคะ ทุกท่านทีนี้นะคะถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายนี้นะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายนี้นะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย